ต่อกันที่การจับกุมนะครับแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจ เนื่องจากว่า จำนวนเนี่ยก็ไม่น้อยนะ
อืม
ประมาณ 56 คน 56 คนเนี่ยแบ่งเป็นนะครับแรงงานชาวเมียนมา
ค่ะ
53 คน แล้วก็มีผู้ติดตามมาด้วยอีกประมาณ 3 คนด้วยกัน วิธีการของเขาเนี่ยเขาก็จะมีการหลบซ่อนตัวอยู่กลางป่านะครับแถวแถวบ้านซองกาเลียนะครับในพื้นที่อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะใช้วิธีการเดินเท้าลัดเลาะนะครับแล้วก็มีการเดินอ้อมด่านตรวจความมั่นคงน้ำเกิกด้วยนะครับเพื่อที่จะนะครับหลบหนีเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ไม่ให้สามารถจับกุมได้แต่ว่านะครับท้ายที่สุดแล้วท่านผู้กำกับการและตำรวจสภ.สังขละบุรีก็สนธิกำลังทหารนะครับไปจับกุมแรงงานเมียนมาจำนวน 56 คนดังกล่าวครับ เนี่ยฮะก็ยังคงนะครับพยายามที่จะเดินเท้าลัดเลาะแล้วก็หลบหนีมุ่งหน้ามายังประเทศไทยเพื่อที่จะเข้ามาทำงานหาเงินภายในราชอาณาจักรไทยนั่นเองครับเนี่ยฮะก็เป็นทั้งหมดเลยนะครับรวม 56 คนที่กำลังนั่งจับกลุ่มกันอยู่ครับเรื่องนี้พันตำรวจเอกไพฑูรย์ศรีวิไลผู้กำกับการสภ.สังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีส่วนที่กำลังตำรวจประจำจุดตรวจน้ำเกิกนะครับนำกำลังเข้าตรวจสอบพื้นที่ป่าริมถนน 323 เส้นสังขละบุรีด่านเจดีย์ 3 องค์ในพื้นที่บ้านซองกะเลียหมู่ที่ 8 ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีหลังจากที่ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าพบแรงงานชาวเมียนมาหลบซ่อนอยู่ในบริเวณแห่งนี้ครับ ทีนี้เมื่อเดินทางไปถึงเจ้าหน้าที่ไปพบกับกลุ่มคนชาวเมียนมารวม 56 คนเขากำลังนั่งจับกลุ่มกันคือที่น่าสนใจก็คือตอนนั้นเนี่ยฝนก็กำลังตกโปรยปลายลงมาอยู่นะครับเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มจึงได้แสดงตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่และขอตรวจสอบเอกสารประจำตัวที่ทางราชการออกให้ปรากฏว่ามี 53 คนแล้วก็ผู้ติดตามอีก 3 คนรวม 56 คนนี่นะครับไม่สามารถแสดงเอกสารที่ทางราชการออกให้และส่วนใหญ่ก็คือแทบทั้งหมดไม่สามารถพูดและก็ฟังภาษาไทยได้
ค่ะ
จึงได้มีการควบคุมตัวทั้งหมดมาที่สภ.สังขละบุรีเพื่อทำการสอบสวนขยายผลถึงขบวนการขนแรงงานต่างด้าวในรอบนี้ครับ แต่ว่ามันมีหนึ่งในแรงงานที่สามารถพูดภาษาไทยได้นะครับจากการสอบถามเนี่ยชื่อว่านายมินอ่องอายุ
อืม
32 ปีคนนี้เนี่ยบอกนะครับว่าตนเองและก็พวกเดินทางมาจากบ้านพญาตองซูซึ่งอยู่ตรงข้ามบ้านพระเจดีย์3องค์หมู่ที่ 9 ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีใช้วิธีการเดินเท้าลัดเลาะป่าเข้ามาครับหลังจากนั้นก็ลักลอบเข้ามายังประเทศไทย บริเวณบ้านบ่อญี่ปุ่นชายแดนติดต่อกับบ้านซองกาเลียโดยมีผู้ชาย2คนเป็นคนนำทางแล้วก็แบ่งการเดินทางนะครับออกเป็น2ชุดเมื่อมาเข้าสู่ประเทศไทยนะครับคนนำพาทั้ง2คนเนี่ยให้พวกตนรออยู่บริเวณบนเนินเขากลางป่าโดยบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนมารับไปขึ้นรถเพื่อเดินทางเข้ามาสู่ประเทศไทยต่อไปแต่ก็มาถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้เสียก่อนนั่นเองครับ ขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมายก่อนนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.สังขละบุรีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับก็ยังคงจับกุมได้อย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมสำหรับลักษณะแบบนี้นั่นก็คือเป็นแรงงานเถื่อนชาวเมียนมาครั้งนี้นี่ก็คือครึ่งร้อยนะรวมๆ56 คนเลยทีเดียวนี่นะครับเพื่อที่จะหนีเข้าเมืองหวังมาหาเงินในประเทศไทยของเราก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับตำรวจสภ.สังขละบุรีแล้วก็ทหารด้วยนะครับที่สนธิกำลังร่วมกันในการจับกุมครั้งนี้นะครับหลังจากนี้ต่อไปเดี๋ยวคงจะต้องนะครับส่งกลับประเทศต้นทาง
ใช่ค่ะ
ผลักดันกลับประเทศต่อไปก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะจะมีการทำประวัติไหมแล้วก็ที่น่าสนใจหลังจากนี้นะฮะจะยังคงเขาเรียกว่าดันด้นแล้วก็ลักลอบแอบเข้ามาเป็นรอบที่2รอบที่3หรือเปล่านะคุณรันครับ
คือต้องบอกว่าก็ยังคงใช้พื้นที่กาญจนบุรีนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลักลอบนะคะแรงงานต่างด้าวเข้าประเทศไทยแบบนี้หรือว่าจะเป็นในส่วนของยาเสพติดนะก็คือมันก็เป็นเขาเรียกว่าตะเข็บชายแดนนะคะที่เป็นจังหวัดหนึ่งที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านก็คือเมียนมานั่นเอง
ครับติดจริงๆระยะทางก็คงไม่ได้ไกลมากสามารถที่จะเดินเท้าเข้ามาอ่ะแล้วก็คนที่นำทางเข้ามาอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวการที่น่าสนใจอาจจะต้องมีการสอบสวนข้อมูลนะครับเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ